แล้วตอนนี้น้องกวางก็ถึงบึงฉวากแล้วนะคะ
นี่ค่าเข้าผู้ใหญ่30เด็ก10 บาท โทรไปวัดดิ
เออตั้งก็เอากลับไม่ถึงไม่เกี่ยว
ไป ไปพี่โทเข้าไปลูกน้องกวางเข้าไปค่ะ <laughs> โอเค ได้ค่ะ
จับมือยัง
สวัสดีค่ะ
จับมือมากอดยัง
<laughs> ทำไมอ่ะป้าทำอะไรเมื่อกี้ จับพุง
ไม่จับ
แล้วไม่จับพุง ไปป๊าป๊านำทางเลย เล่นไหม กระโดดลงไปเลย เฮ้ย นี่เรามาถึงอาคารหนึ่ง เดินเข้าไปเลยค่ะ โอ้เย็นมาก ว้าว โอ้ มีหมีด้วย น้องกวางน้องโทถ่ายเลย โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะ ได้แล้วค่ะ ปลาอะไรลูกเขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลาสวาย
ปลาสวายเหรอครับ ปลาสวายอ้าวไปเลยค่ะ <laughs> พาเด็กทั้งสามมาเที่ยว ปลาอะไรคะ ปลาอะไรคะ อันนี้ปลาอะไรเขาบอกว่าปลาน้ำเงิน ปลาเนื้ออ่อนอันนี้เรียกปลาอะไรอ่ะ
ปลาอันลิ
ฮะปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะ
ปลา alligator
ปลา alligator นี่
ปลา alligator ปลา alligator ปลา alligator ปลาจระเข้
นี่ ปลาอะไรเนี่ย
ปลาแดงอเมซอน ปลาแดงอเมซอนปลากดหางแดงอเมซอน
ฮะ
ปลากดหางแดงอเมซอน
ฮะ ปลาโดโซะ
ปลาอี
โอ้ย ปลาอะไรเนี่ยปลายี่สกไทย
ปลายี่สกไทย
อุ้ยปลาเนี่ย
ชะโด ชะโด
อ๋อปลาชะโด ชะโดเล่นกล้องหน่อย นี่ปลาอะไรอ่ะ <laughs>
เรียก
ปลาตะเพียน ใช่ค่ะ
ที่เรากินกัน
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะปะ
ปลาอะไรนะปลาเนโมเปล่าไม่ใช่
หืม ไม่ใช่ค่ะ
ปลาจิ๋ว
ปลาฉลามหางไหม
ปลาจิ๋วปลาจิ๋ว จิ๋ว
จิ๋ว
ไอจิ๋ว
อันนี้ปลาแรดอันนี้ปลาแรด
แล้วก็ปลานิลนะเนี่ย
<laughs> ปลาแรดปลาแรด
อุ้ยอะไร
ปลากระสือว้ายมันหลอกมันจะหลอกเราไหมปลากระสือ นี่ไง ปลานี้ปลากาย
เขาเรียกอะไร
ปลาอะไรนะ
ปลากระตือ
ปลากระตือ <laughs> ปลาสตือปลาสตือ ปลากราย
อันนี้ปลาอะไร กระต่ายทราย
เนี่ยเรียกมันมาเลยนะกวางเรียกมาใกล้ๆนะปลาเรียกนะ <laughs>
น่ากลัว ไอ้ฉลาม
เต่าหมูบิน
เฮ้ยแม่เฮ้ยนี่ปลาอะไร
นะ ปลากระเบื้อง
อ๋อปลากระเบื้อง อ้าวถ้าปลากระเบื้องก็แตกอะดิ
อ่ะรู้เรื่องลูก
ทุกคนเราเจอปลาปักเป้าหน้าหมา
ไหนอ่ะ
เนี่ยหน้าหมา หน้าหมา
อุ้ยนี่ไง
หมาจริง
ปลากระเป้าหน้าหมาเออเหมือนหมาจริงนี่
หมา
ดูปากนะ
หนักปากดำ
เออ
ดูปากนะ ดูปากนะ
หมาเห่าไง
โอ้โห
อ่า
ปลากระเป้า
ทุกคนเราเจอผี
ฮะจะผีเหรอ
ผีเนาะ
ไหน ว้ายไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยปลาสีดำ
อ๋อ
โอ้ โหย ประหลาดเลยไม่เคยเห็นนะ ถึงว่า
ไหนคะ อ๋อมีอะคะ ไอ้ ไอ้ โอเค โอเค ได้ค่ะ หยอกหยอกอ่ะ เอา ใส่กระเป๋าให้หมี ฮะ ไม่น่าจะร้อนนะ ไปคะ ไปกอดตรงนั้นไงไปเข้าไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงมือเนี่ยตรงมือ อ่ะ ถ่ายรูปโอเค น่ารักจัง ได้แล้วค่ะ ไปบ๊ายบายโทรถ่ายเบา ถ่ายเร็ว ข้างนี้มั่งอ่ะ โอเคค่ะ <laughs> จับหูเขาอีก เย็นดีไม่ดึงเขามาเลย พี่โทบอกว่าให้ไปตรงอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าตรงนี้ใช่ไหม <laughs> เหมือนว่ากอแต่ว่าที่นี่ปลาเยอะกว่า ปลาบูทราย โอ้ อุ้มอุ้ม ฮึบ
จับได้จับได้
<laughs> โทอันนี้ก็เหมือนที่โทรไปดำน้ำไง
เออ
เอาอยู่บนน้ำอ่ะ
เออ เออนั่นน่ะ
โอ้จับปลาได้ด้วยอ่ะดีอ่ะเออ
ไป ดูเรื่องแล้ว
กำลังดูอะไรบอกเขาเลย
เรากำลังดูอะไรคะกวางตอนนี้
ดูปลา ดูเขาป้อนอาหาร
ป้อนอาหารปลาใช่ไหมคะ อุ้ยดูดิเขาจับแบบ
จับได้
อืม <laughs> ให้นั่งบนนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ถ่ายรูปหน่อยผมอยากถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
แหมโทโทเนี่ยชอบถ่ายรูปจริงๆ โทโท แป๊บนึงนะครับ น้องกวางน้องกวางขอน้องกวางรูปไหม โอ้ยฟ้าต้องฮึบฮึบ น้องกวาง มองกล้องนะคะพี่โทมองกล้องเร็ว หนึ่งสอง ต้องชิดชิดหน่อยโทรดิชิดหน่อยหนึ่งสองโอเค
ยกไม่ขึ้น
ไม่ไหวแล้วป้าเพราะว่า น้องกวางตัวปึ๊กตึ๊ก
ไปดูที่อื่นต่อ ไปดูที่อื่นต่อ ไปดูที่อื่นต่อแม่
ไปไป ไปไปไป เด้อ โอ้ย พี่โทน้องกวางมา หนึ่งสองสาม เยี่ยมค่ะ กระโดดลงมาเลย <laughs> กระโดดลงมาเลย จึ๊บ
กินได้
<laughs> บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย